เปื่อย ขยี้
เห็ดผึ้ง
ให้มันเป็นเชื้อ บ่ขยี้ถิ่มให้มันเป็นเชื้อ เป็นเชื้อปีหน้า นี่เด้แม่ แม่ นี่ นี่แม่
โอ้ นี่ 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 เสียง เสียง
นี่ เต็มเลยนี่
นี่เต็มเลย เสียง เสียง
นี่
มาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ มาเบิ่ง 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 มา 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 เร็วๆ เร็วๆ โอ้ย โอ้ย เห็ดยังหลายแท้ โอ้ย
เต็มอยู่ เป็นแดงๆ อยู่
เห็ด เห็ด เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง โอ้ เห็ดยังหลายแท้ มาเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย กูข้อยบ่เคยเห็นเห็ดหลายบาดนี้กูน่ะ โอ้ย โอ้ย แม่ข้อย
จากช่วยเว้าสำเนียงเขมรน่ะ
โอ้ เสียตังค์ เสียตังค์กะเฒ่า เสียตายเอ้ย จะเบิ่งเสียตังค์กะเฒ่าเบิ่งนี่ อู้ย เดี๋ยวสั่ง เดี๋ยวสั่ง
โอ้ เป็นแดงๆ อยู่
อุ้ย เสียตังค์กะเฒ่า เอ้ย นี่ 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 โอ้ จะเบิ่ง จะเบิ่ง โอ้ เดี๋ยวสั่งไอ้ อู้ อู้ อู้ย เตรียมรอ เดี๋ยวรอ รอ
หมาก็กวนออก
จะเบิ่ง จะเบิ่ง แทบตายเอ้ย จะเบิ่งนี่ กะเปียกะเฒ่ากะเฒ่า ปุดปุด อยู่นะ โอ้
เอ้ย หลายคัก
อุ้ย
พูน พูนก็เต็มเลย พูนข้างใน
โอ้ เต็มเลย พูน พูน พูน
พูน เฮ้ย ออกนำเห็ดพูนข้างในพูน ออก อย่าไปเหยียบเห็ด
เห็ดหมาก็มานำพร้อม
นี่แม่ ข้างหลังนี่ ข้างหลังนี่ก็มี
เปียกะเฒ่านาเดินละเรือ
นี่ข้างหลังก็มีนะครับ พูนแม่ พูน พูนแม่ พูน
อู้ มีดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ดอก อู้ เปียตัวนี้สินับอ้อย อู้ย แถมชายเอ้ย จะเบิ่งนู่นนี่
<laughs>
โอ้
นี่แม่อันหนึ่ง
อุ้ย ถูกเปียเลย อุ้ย ทั้งถูกกับผู้ตันตะ ตรงนี้ก็เดิน อุ้ย วันนางตะกินนี่
<laughs> หนึ่ง สิเต็มตะกร้าละ หมู่เดียว
โอ้ย เกียร์ตะตู้ห่วง เกียร์ตะตู้ห่วง นี่ นี่ นี่
อันนี้เบิดแล้วบ่ นี่เด้ เบิดแล้วบ่แม่ ไอ้
อู้ จะนับ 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 อู้ มาเด้อเทเตียน โอ้ ก็จะเตรีย โอ้ เจียตังเก เจียตังเก ตะเกกันตะ
เบิดแล้วบ่หม่องนี่
นี่ นี่เด้เตีย นี่ นี่ กันตะนะ ไอ้นะ
นี่แหละ นี่
นี่ นี่ นี่ โอ้ย นี่เด้อ โอ้ย ก็นี่แห่งเด้อ
หลาย
โอ้
มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่อันหนึ่งเด้อแม่
โอ้ เตรียมรอเด้อละเรือๆ จะเบิ่งเด้อ นี่เตรียมใส่เอ้ย โอ้ย มันเตรียมใส่ทุกคนจะเบิ่งมึงเด้ เด้นี่ โอ้ เตรียมรออุบาทอุบายแท้นี่ โอ้ ยา
พูน พูนก็มีอีกแล้ว พูน ทางพูน
โอ้ เปียกกระตาย มันก็กระตาใส่แล้วนี่
<laughs>
โอ้ เด้อเด้อวะ โอ้
มัน
เอ้ย เสียใจเปียกพืชผล
ดอกใหญ่
โอ้ย พู้นน่ะ อู้ จูงไอ้นากะเปียกไอ้เกกะตานี่ มาลอยเว้ย
เต็มกะตาละ
นะ โอ้ โอ้ โอ้
เหลืออีกหลาย
หลาย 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 ดูนะ โอ้ ตัวนี้จีดับอ้อยนี่ อุ้ย เด้ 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 เตรียมรอดเด้อล่ะ เหลือๆ โอ้ย นะ
<laughs>
ใหญ่ อู้ จะเบิ่งเด้อ เทียมใจเอ้ย จะวันกดจะเบิ่งมึงเด้อ เตรียมรอจีนับถึก
ออกหลายเลย
โอ้ย
เห็ดหยังนี่แม่ เขาเอิ้นเห็ดหยัง
อู้
ฮะ <laughs> บ่ได้ยิน
มื้อนี้ไง เก็บบ่ทันเบิดอยู่นี่ ใช่ล่ะ
ใส่
เบิดแล้วบ่จุ่มนี่
เบิดแล้ว นี่แม่ ดอกน้อย เอาอยู่บ่
โอ้ย มันอันนี้แล้ว
เบิดแล้ว พี่ ทางนี้
โอ้ เต็มกะตาแล้ว
แม่
ไป
นี่
เว้ย
ดอกเดียว ดอกใหญ่
โอ้ย
ดอกเดียวแต่ว่าดอกใหญ่
เอาอยู่บ่
มันเฒ่าแล้วบ่
ไว้แนวมัน
มันเฒ่าบ่
เฒ่าแล้วเอาไว้แนว
เฒ่าก็แล้วไว้แนว ขยี้ติล่ะ เอามาขยี้
ฟันออก เออ จะเก็บไหม เดี๋ยวมันก็ออกอีก หลายแฮง หลายแฮง นะ เต็มกะตาแล้วพุ้น
เออ ใส่ เต็มกะตา หมู่เดียว
มาอีก
<laughs> หมู่เดียวเต็มกะตา
มันจะออกหลายแท้ โอ้ย บ่พอตอนมันอันนี้มันบานแล้ว โอ้ย เสียดายเด้
มันบานเบิด
ไหน
มันบานเบิดแล้ววะ
เบิดแล้ว ไปเบิ่งทาง
เออ <laughs> มาเนี่ยก็ดี มันน้อยมั้ง มันน้อยมั้ง
มันน้อยบ่จัก ตอนเขาขึ้นมัน
มีแต่ฮอย
ต้องออกไปทางนี้แหละ โอ้ ถ้าไปเก็บเห็ดที่นี่แหละ มันปวดมันยอด ออกไปไหนบ่
ไปอยู่บ่ ต้องไปดอก หมู่เดียว
บ่ทันได้เบิ่งพุ้น ทางพุ้นออกหลายอยู่
ไป
ไป